สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับจิรภัทรคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้นำเสนอล้างคอกจ้า ลูกน้องผมนะครับ มันคิดจั่งใดบุ มันอยากล้างคอก มันเห็นหม้อว่างคือใดบุ แต่ว่าคอกนี้ก็ โอ้ย สกปรกอีหลีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คอก 8 เป็นคอกตัวผู้ ล้างเกือบซุมื้อ มันยังเป็นนิสัยคือเก่า มันตัวผู้นี่ชอบสกปรกอีหลี ขี้มลายยายยาง เฮ็ดให้แบบบ่สะอาดนะ ลูกน้องก็เลยจัดการล้าง บ่ได้บอกมันดอก มันคิดเอาเอง มันก็เก่งอยู่นั่นแหละ ลูกน้องผมคนนี้ชื่อนายๆ นะครับผม มาจากเมียนมา มาผู้เดียวพร้อมเด้นาง แต่ก่อนที่เว้าย้อนความแต่ก่อนเนาะ เฮ็ดงานนำกัน ผมย้ายมาลองฝึกงานเฮ็ดงานอยู่จังหวัดอุดรนี่แหละครับ อำเภอบ้านดุง บัดทีนี้มาช่วงๆ ประมาณเมษานี่แหละ แต่ว่าเขาน่ะเขามาก่อนผมเดือนหนึ่ง เพิ่นก็เผอิญเพิ่นเอาพม่ามาก่อนเนาะ แล้วทีนี้ผมก็เลยย้ายมา ผมก็ได้เป็นหัวหน้าเขา เฮ็ดงานอยู่นำกันประมาณปีหนึ่งนี่แหละครับ ถูกอกถูกใจจั่งใดบุ ผมก็ว่าผมสิมาเปิดฟาร์ม นางก็เลยขอติดตามมานำ ก็ดื้อๆ แหน่จักหน่อยอะครับ พู้น เสื้อเหลืองๆ ย่างมาอีกคนหนึ่งนั่นผมเด้นะ เขาก็สิเอิ้นผมเป็นหมอเนาะ ผมก็เป็นสัตวบาล แต่ว่าก็เรียนบ่ตรงสายดอกหวา คันเรียนตรงสาย คันไปสายที่ผมเรียนมา ผมก็เรียนเกษตรประมงเนาะ ผมก็จบอยู่ ม.สารคามนั่นล่ะ แต่ว่าไปๆ มาๆ ลองไปเป็นนักวิชาการฟาร์มกุ้งแล้วบ่ไหว ร้อน แล้วก็อยู่ไกลพ่อไกลแม่ ลมทะเลแพ้ เป็นภูมิแพ้ไข้ ฝนตกนี่ โอ้ย บ่มีหน้าฝนหน้าร้อนแล้วเว้ย หน้าหนาวนี่บ่ได้สัมผัสเลยล่ะ บ่ไหวก็เลยลาออกเป็นนักวิชาการฟาร์ม ก็เลี้ยงกุ้งกุลาดำแหน่ เป็นการขายการตลาด ขี่รถเซอร์เวย์ลูกฟาร์มให้เพิ่น ก็ได้อยู่ปีหนึ่งก่อนสิรับปริญญา จบออกปีหนึ่งเนาะ รอรับปริญญาตั้งปีหนึ่งก็ไปลองเฮ็ดงานเซิร์ฟๆ เบิ่งก่อน บ่ไหวก็เลยลองมาเฮ็ดฟาร์ม ลองทำงานฟาร์มก็เป็นพนักงานก่อนล่ะครับ ฝึกเอา ฝึกหัด ฝึกไปฝึกมาก็สอบขยับเรื่อยๆ ครับ หมอซีพีเพิ่นก็มาสอบวัดความรู้ให้เนาะ ก็ขยับเป็นสัตวบาลให้ ก็ยาวมาเลย ก็เฮ็ดงานฟาร์มมาประมาณ 4-5 ปีอะ อยู่แม่พันธุ์ก่อน อันดับแรกก็อยู่แม่พันธุ์ก่อน 2-3 ปี ก็เลยเป็นรองผู้จัดการ แล้วก็ย้ายมาเป็นผู้จัดการหมูขุน อันนี้ก็ภาพนี้ก็ล้างคอกเนาะ ใกล้สิแล้วไปยัง <laughs> โดนมันสกปรกมันเหยียบแน่น บัดทีนี้ก็เลยว่าสิลงมาเฮ็ดฟาร์มของเจ้าของเบิ่ง ก็ประชาคมอิหยังก็ยากเนาะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนาะ มันเรื่องกลิ่นเรื่องอิหยังเนาะครับ เรื่องกลิ่นเรื่องเสียงเรื่อง โอ้ย หลายหลายอย่าง จะมาประชาคมสองสามรอบก็กว่าสิได้เฮ็ดนะครับ โอ้ย พอได้มาแล้วก็ขึ้นฟาร์ม เขาเจ้าก็เฮ็ดฟาร์มประมาณ 5-6 เดือนเนาะ เฮ็ดฟาร์มใส่หน้าฝน โดนเติบ ผมก็เฮ็ดงานรออยู่อุดรนี่ล่ะ บ้านดุงก็เป็นสัตวบาลนะครับ ก็ฝึกเฮ็ดเอา เพราะว่าก็สิเปรียบเทียบฤดูหนาวฤดูร้อน แล้วก็จั่งสิมาเฮ็ดของเจ้าของหั้นนะ อันนี้ก็ขึ้นกับเบทาโกรนะครับ เป็นหมูรับจ้างเลี้ยง เป็นหมูของเขาเจ้านะครับ ติดสัญญานะครับ เฮ็ดหยังบ่ได้ ขายออกข้างนอกก็บ่ได้ คือเป็นของเขาเบิด คันจั่งซั้นเจ้าของก็เป็นผิดกฎระเบียบเขานะครับ เขาอาจสิปรับหรือว่าหักเงินได้คันเราไปเฮ็ด บัดนี้เข้าเรื่องนะครับ กว่าว่าสิได้มานำกัน เขาก็อยู่อนุบาลเนาะ ฟาร์มอนุบาล อยู่นำกันนั่นล่ะครับ ทีนี้ก็เลยติดอกติดใจมานำกัน ผมก็ให้เขาเป็นผู้ซอยหมอ เขาก็ค่อนข้างที่สิเว้าภาษาไทยได้เก่งกว่าหมู่ หัวก็สิทันสมัยกว่าหมู่นะครับ ก็เลยให้มาเป็นผู้ซอยหมอ บัดทีนี้เป็นผู้ซอยหมอแล้วมันมีหมอคนหนึ่งเพิ่นลาออก ก็เลยได้ย้ายไปอยู่หมูขุน หมูขุนฟาร์ม ฟาร์มนอก นางก็ขอย้ายตามมาประมาณสองสามคนแหละ อีกคนหนึ่งมันก็อยากมานำอยู่ แต่ว่ามันผัดมีเมียเนาะ มันมานำบ่ได้ คันเอามาก็สามคนมันก็เกินกำลัง เพราะว่าผมขึ้นฟาร์มอยู่สองหลัง ก็เห็นใจนางอยู่ นางมาผู้เดียวของนาง มาฟาร์มมากับหมอ ก็ดูแลเขาดีอยู่นั่นล่ะ กินอยู่กับเรา เงินก็ให้เดือนละหมื่นเนาะครับ ส่งกลับบ้านเพียวๆ เลย ข้าวเช้าเที่ยงแลงอยู่นำเราเบิด นอนอยู่นำเรา น้ำไฟฟรี แต่ว่าก็ใช้เขาก็ใช้ง่ายอยู่ ได้พึ่งพาอาศัยเขาอยู่ดึกๆ ดื่นๆ เวลามีปัญหา มีหยังก็ซอยๆ กันอยู่นำกันนะครับ อันนี้ก็ใกล้สิล้างแล้วเด้นี่ครับ จะว่าก็ส่ำน้องคนหนึ่งพู้นละ เขามาอยู่นำก็เลี้ยงดูพ่อแม่ก็ฮักส่ำลูกพู้นละ มีแหน่เข้าใจกันผิดแหน่ เว้ากันบ่รู้เรื่อง สื่อสารกันบ่ค่อยได้ก็อาจจะมีแหน่ล่ะครับ แต่ว่าบางทีก็แฟนผมก็ เขาก็เป็นคนใจเย็นกว่า เขาก็มาช่วยเว้าช่วยปลอบ ตบเข้าหากันให้มาเว้ามาทำงานนำกัน ก็บ่ให้มีเรื่องมีปัญหากัน พ่อแม่ก็ดี ช่วยเว้าช่วยสอนอบรม เพราะว่านิสัยเขาก็ยังปรับตัวยังบ่ได้เนาะครับ เอ้า ส่ำนี้ล่ะครับ เบิดแนวเว้าแล้ว <laughs>